เพื่อนเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกนะ อ่านการ์ตูนแนวโรแฟนต้องที่มังงะกิมิ ดอท คอม เจ้าเบอร์ ฉัน ฉันบอกว่าฉันไม่เป็นไรไง จะมารับพิษแทนฉันทำไม คอน คอนทำใจดีๆไว้ รีเอ็น เธอเอายาถอนพิษไว้ที่ไหน ยาถอนพิษอันนี้มันไม่พอหรอก มันเจือจางให้เข้ากับเลือดของฉัน คุณ นายใช้พลังของนาย เคลื่อนย้ายคนได้หรือเปล่า ได้ครับ แต่ได้แค่คนเดียว ไหนช่วยพาขาออนไปหานักบวชทีนะ ต่อให้จะต้องไปคนเดียวก็เถอะ เดี๋ยวฉันจะรีบตามไป ขอกลับไปเตรียมยาถอนพิษก่อน <laughs> ทั้งที่รู้อยู่แล้ว ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าขาออนทนุถนอมฉันมากแค่ไหน ทำไม ทำไมฉันถึงได้ ทำอะไรที่ไม่รอบคอบแบบนั้นนะ <laughs> รีเอ็น รีเอ็นทำใจดีๆไว้นะ ใกล้จะถึงริมถนนแล้ว ที่นั่นมีรถมา ที่เรานั่งมากันอยู่นะ เราขึ้นอันนั้นไปก็ได้ เดี๋ยวฉันช่วยเอง อืม ขอบใจนะ ฟลอย ฟลอยพูดถูก ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะโทษตัวเอง มานึกถึงขั้นตอนและการทำยาถอนพิษก่อนจะดีกว่า จะช้าไปแม้แต่นาทีเดียวหรือวินาทีเดียวก็ไม่ได้เด็ดขาด ขอยืมหน่อยนะครับ นายจะต้องไม่เป็นอะไร คาออน ฉัน ฉันยังไม่ตาย พอโดนเข็มทิ่มฉันก็หมดสติไป ฉันจำได้ว่าตอนนั้น ร่างกายมันเกร็งไปในชั่วพริบตาเลย เข็มพิษของริเอนแรงมากจริงๆ ริเอนพาฉันกลับมาถึงที่อะคาเดมี่เลยเหรอ เธอเป็นห่วงฉันหรือเปล่านะ ถ้าฉันหวังให้เธอร้องไห้ด้วย มันจะโลภมากไปหรือเปล่านะ จริงๆก็ไม่ได้อยากเห็นเธอร้องไห้หรอก แต่ถ้าเธอร้องไห้เพราะเป็นห่วงฉัน มันก็คงจะรู้สึกดีน่าดู คาออน เอ่อฮะ เอ้า ริเอน ริเอนช่วยถอนพิษให้ฉันใช่ไหม สุดยอด ริเอน ดวงตาของเธอ ริแอนทำไมเธอมีแผลตามตัวเยอะขนาดนั้นล่ะ มันนี่เร็วเดี๋ยวฉันช่วยรักษา ในเวลาแบบนี้ยังจะมองแค่บาดแผลของฉันอยู่อีกงั้นเหรอ ยังจะใส่ใจแค่อาการบาดเจ็บของฉันคนเดียวอยู่อีกเหรอ อ๋อ ริแอนขาอ่อนอีซื่อบื้อเอ้ย ทำไมนายถึง เอาแต่นึกถึงฉัน นายรู้ไหมว่าพอนายหมดสติไปฉันตกใจมากแค่ไหนอะ ฉันกลัวว่านายจะตายไปจริงๆ ถ้าฉันถอนพิษให้นายช้ากว่านี้แค่นิดเดียว นายก็คงจะไม่รอดแน่ <laughs> ไม่ได้สิ มันไม่ใช่ความผิดของขาอ่อน มันรู้สึกโล่งอกจนพูดออกมาแค่คำพูดที่ตัดพ้อ เพราะกลัวว่านายจะเป็นอะไรไป โล่งอกที่นายปลอดภัย มีคำพูดที่อยากจะพูดกับนายอยู่ในหัวเต็มไปหมด ขนาดตอนนี้รู้แล้วว่าขาอ่อนปลอดภัยแต่หัวใจมันยังรู้สึกอึดอัดและมือก็ยังสั่นอยู่เลย ฉันไม่อยากจะสูญเสียคนที่สำคัญไปอีกแล้ว เอ๋ นี่ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ ขอโทษนะริเอน ฉันคิดว่าเธออาจจะตกอยู่ในอันตรายแล้วก็ร่างกายมันพุ่งไปเองนะ แต่ถึงจะทำให้ย้อนเวลากลับไปในตอนนั้นได้ ฉันก็คงทำแบบเดิมอยู่ดี เพราะฉันไม่อยากเห็นเธอบาดเจ็บนะ แบบนั้นก็ไม่ได้สิ เอ๋ ถ้าจะทำแบบเดิมก็ควรจะทำให้ดีกว่าเดิมไหมล่ะ นายเป็นนักเวทที่เก่งที่สุดในอะคาเดมี่นี่นะ ช่วยคิดหาวิธีที่ดีๆหน่อยเถอะ จะห้ามหรือว่าเกลี้ยกล่อมฉันก็ใช้เวทมนต์ให้มันปลอดภัยหน่อยอย่ามาพูดว่าจะทำแบบเดิมนะ อ๋อ เข้าใจแล้วฉันจะทำให้ดีกว่าเดิม ฉันจะไม่ทำให้เรเอ็มหรือว่าตัวเองต้องบาดเจ็บนะ เพราะงั้น เลิกร้อง พอลองคิดดูแล้ว มันคือความรักที่ถูกคาดการเอาไว้แล้วล่ะ นี่คำพูดแสนอ่อนโยนที่นายพูดกับฉันแค่คนเดียว ทั้งของขวัญที่นายนึกถึงฉันและเอามาให้ฉันตลอด ทุกช่วงเวลาที่นายหัวเราะให้กับการกระทำเปิ่นๆของฉัน <laughs> ขอโทษนะ ฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วฉันขอโทษ มันกำหนดให้ฉัน ชอบนายได้อย่างเดียวเท่านั้น คาซิออน เธออาจจะรู้สึกคันยุบยิบนิดหน่อย แต่เสร็จแล้ว ไม่เจ็บตรงไหนแล้วใช่ไหม อืม ขอโทษนะ คาออน เหรอ ก็ฉันทำให้นายได้รับบาดเจ็บนี่นะ ถึงฉันจะบอกว่าฉันมีภูมิคุ้มกันพิษ แต่การทดสอบให้คนอื่นดู มันก็เป็นการกระทำที่ น่าตกใจอยู่ดี ต่อไปฉันจะ ไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วล่ะ ริแอนไม่เห็นต้องโทษตัวเองเลย ฉันชอบเธอ ถึงได้บุ่มบ่ามไปปกป้องเธอไง ฉันต่างหากล่ะ ที่ต้องเป็นฝ่ายขอโทษเธอนะ มันไม่ใช่ความผิดของเธอ แต่เป็น เฮ้ย เรานายเนี่ยทำไมถึงชอบฉันขนาดนั้นล่ะ ฉันไปทำอะไรให้นายจนทำให้นายรู้สึกชอบฉันขึ้นมาหรอ ทั้งที่ฉันเป็นฝ่ายที่ได้รับอย่างเดียวมาได้ตลอดเลยนี่นะ ยังไงคาออนก็เป็นชนชั้นสูง พอเรียนจบไป คนอย่างฉันก็ไม่น่าอยู่ในสายตาของนายแล้วนะ มันไม่ได้มีเหตุผลที่ฟังขึ้นที่ทำให้เธอชอบจริงๆนั่นแหละ แต่ว่านะริเอน ฉันชอบเสียงหัวเราะของเธอ หน้าของเธอตอนนอน แววตาทะเล้นของเธอ ฉันชอบมันทุกอย่างเลย รวมไปถึง แววตาที่เปล่งประกายเวลาที่ได้พูดเรื่องสมุนไพร กับความกล้าหาญเวลาที่ทำอะไรไม่รอบคอบด้วย ถามท่าเดินที่แสนมั่นใจและบุคลิกที่เดาได้ยากของเธอ ฉันก็ชอบมัน มารู้ตัวอีกที ฉันก็ชอบเธอจน ไม่สามารถที่จะเก็บมันไว้ได้แล้ว ฉันรู้สึกแบบนั้นกับเธอได้หรือเปล่า ความรู้สึกชอบที่ค่อยๆซึมซาบเข้ามาเบาๆในหัวใจแบบนี้นะ มันเพียงพอหรือเปล่า ฉันก็รู้แหละว่าฉันแสดงความรู้สึกของฉันที่มีต่อริเอ็นออกมาตามอำเภอใจ ขอโทษนะ ฉันมันเห็นแก่ตัวมากเลยใช่ไหม เห็นแก่ตัวตรงไหน ความรู้สึกแบบนั้น ความรู้สึกแบบนั้นน่ะ ฉันต้องดีใจอยู่แล้วสิ มีใครที่ไม่ชอบความรู้สึกแบบไร้เงื่อนไขจากคนที่ตัวเองชอบด้วยงั้นหรอ แต่ตอนนี้นะ ฉันพูดออกไปแบบนั้นไม่ได้ ริเอ็น ฉันดีใจนะที่เธอใจดีกับฉันน่ะ แต่ฉันก็แค่ พยายามทำตัวให้ดีในสายตาเธอก็เท่านั้นแหละ จริงๆแล้ว ฉันก็มีมุมที่ไม่อยากให้เธอเห็นอยู่เยอะเหมือนกัน ริเอ็นก็ เคยได้ยินมาใช่ไหม ข่าวลือแบบนั้นน่ะ ว่าจริงๆแล้ว ฉันเป็นคนหัวรุนแรงและไม่เห็นใจคนอื่นอะไรแบบนี้น่ะ บางที จริงๆฉันก็อาจจะ แย่กว่านั้นเลยก็ได้ แบบนั้นเธออาจจะผิดหวังในตัวฉันไปเลย เพราะงั้น กำลังกลุ้มใจเรื่องข่าวลือที่ได้ยินมาในอดีตสินะ เขาดูกังวลแล้วก็วุ่นวายใจมาก ถ้าช่วยให้เขาวางใจได้ก็คงจะดีนะสิ ไม่สิ เรื่องแค่นี้เอง เพื่อนกันอะทำให้กันได้อยู่แล้ว ฉันรู้นะ ว่าท่าทีของนายเวลาที่ปฏิบัติตัวกับคนอื่นมันค่อนข้างจะ ไม่เข้าท่าสักเท่าไหร่ แล้วฉันก็รู้ว่านายอ่อนโยนกับฉันแค่คนเดียว แต่ว่า ไม่มีใครปฏิบัติตัวกับคนอื่นเท่ากันเป๊ะๆทุกคนหรอก มันแน่นอนอยู่แล้ว ที่เราอยากดูดีในสายตาของคนที่ชอบน่ะ เพราะฉะนั้นแทนที่นายจะมาเผยความผิดพลาดของตัวเองที่ต้องการซ่อนเอาไว้ ให้ฉันตัดสินใจจากคำพูด แล้วก็การกระทำของนายดีกว่า เข้าใจไหม เพราะงั้นน่ะ นายไม่ต้องสนใจแล้วว่าใครจะพูดยังไง เดี๋ยวหน้าหล่อๆของนายก็หมองหมดหรอก หืมผอครับ ท่านคาซิออนฟื้นขึ้นมาอย่างปลอดภัยแล้วล่ะครับ เข้าใจแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปดูเขาเอง ครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อน เฮ้ย ตอนที่ฉันได้ยินว่าเกิดเรื่องขึ้นกับคาออน ฉันก็คิดว่าเขาอาจจะทำลายอาคารสักหลัง หรือไม่ก็จัดการกับใครสักคนซะอีก ซินเวียไลซีแอนทัน แม่ของคาซิออน แต่กลับมาเกิดอุบัติเหตุโดนพิษ จนฉันตกใจแทบจะเป็นลม พยายามหาคนที่กำลังจะพุ่งตัวออกไป ฉันจะบ้าตาย ลูกคนนี้น่ะ ยังไม่ทันโตเป็นผู้ใหญ่เลย ทำไมถึงได้เอาแต่สร้างเรื่องแบบนี้กันนะ ขนาดพฤติกรรมแบบนี้ก็ยังเหมือนกับพ่อของเขาไม่มีผิดเลย ให้ตายเถอะ นิสัยแบบนี้ของคาซิออนก็ใช่ว่าจะได้มาโดยบังเอิญ มันไม่ต่างอะไรกับสำนวนที่ว่า ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ย้อนไปเมื่อสมัยที่ฉันยังเป็นเด็กนักเรียนในอะคาเดมี่สำหรับฉันที่เป็นผู้สืบทอด แล้วก็ดูแลอะคาเดมี่คนต่อไปนั้น ทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่ง่ายดายไปหมด เรื่องเรียนก็สบายสบาย เรื่องมิตรภาพก็แน่นแฟ้นดี เป็นชีวิตที่สุดแสนจะน่าเบื่อที่ไร้ซึ่งอุปสรรคใดๆ เฮ้ย น่าเบื่อจัง ไม่มีหนุ่มหล่อที่ตรงสเปคโผล่มาบ้างเลยหรือไงนะ เออเออเออขอโทษ จนกระทั่ง มีชายคนหนึ่งโผล่มาตรงหน้าฉันอย่างกระทันหัน กคะใบหน้าหล่อๆของผู้ชายคนนั้น ผู้ชายที่หน้าตาดีที่เป็นยากระตุ้นชั้นเลิศของฉันเลย ว้าว หล่อจัง จีบดีกว่า แผนการที่เริ่มจากการมองหน้าอย่างเดียว ง่ายกว่าที่คิดมาก แต่ปัญหาจริงๆ เกิดขึ้นหลังจากที่ฉันอ่อยเขาสำเร็จนี่แหละ ฉันรู้ได้ว่า เขาคือเด็กนักเรียนในข่าวลือที่ทำลายอะคาเดมี่แล้วก็ทำลายทุกคนที่ขัดใจเขา อันธพาลลายเซียนทรันคนนั้นเอง ทันทีที่ฉันรู้ความจริงเรื่องนั้น ฉันก็ตั้งใจว่าฉันจะทิ้งเขา แต่เขากลับ วิ่งตามฉันอย่างกับลูกหมาที่เปียกฝนเลย ฉันก็ไม่มีทางเลือก นอกจากจะบอกไปว่าจะดูแลไปจนวินาทีสุดท้าย ก็หน้าของเขาเหงาหงอยขนาดนั้นน่ะ กว่าจะคุมเลโอเนียให้อยู่หมัดก็ใช้เวลานานมากเลย ไม่นึกเลยว่าลูกชายของฉันจะเหมือนกับพ่อของเขาขนาดนี้ ประเด็นก็คือเขาไม่ได้เหมือนพ่อแค่นิสัยนี่สิ เมื่อไม่กี่วันก่อน ซินเวียเรียกคาซิออนไปหาที่ห้องผู้อำนวยการ เพื่อที่จะถามเกี่ยวกับข่าวลือที่ลูกชายชอบเด็กนักเรียนคนหนึ่ง ซึ่งคาซิออนก็ตอบอย่างมั่นใจว่าใช่ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ตอนที่ถามว่ารีเอนเป็นคนแบบไหนนี่แหละ เขาพูดถึงความน่ารักของรีเอนนานเป็นชั่วโมงเลย บทสนทนานั้นทำให้ยิ่งมั่นใจ ว่าเขารักแล้วก็หมกมุ่นถึงขั้นที่รับมือไม่ไหวเหมือนกันกับพ่อของเขาเลย ฉันมั่นใจว่าอุบัติเหตุโดนพิษครั้งนี้ จะต้องมีความเกี่ยวข้องกับเด็กคนนั้นแน่ๆ เพราะคาออนไม่ใช่คนที่จะประมาทกับอะไรง่ายๆ อย่าว่าแต่เรื่องประมาทเลย คาซิออนเขาฉลาดมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว สอนไปแค่หนึ่งครั้งเขาก็รู้ไปถึงสิบเลย และน่าเศร้าที่ต้องบอกว่าสิ่งที่รองลงมาจากนั้นก็คือ ด้านที่โหดเหี้ยมและก็ไร้หัวใจของเขา ถ้าสอนเขาว่าอย่าทำอะไรที่ทำให้รู้สึกขุ่นเคืองใจแล้วล่ะก็ เข้าใจแล้วครับ ผมจะต้องจัดการให้เสร็จก่อนที่จะรู้สึกขุ่นเคืองใจสินะครับ แล้วถ้าสอนเขาว่าการใช้กำลังแก้ปัญหาความสัมพันธ์ทุกรูปแบบเหมือนกับพ่อเป็นสิ่งที่ไม่ดี อย่างนี้นี่เอง เราไม่ควรใช้แค่กำลัง แต่ควรใช้ข้อมูลเพื่อสร้างความได้เปรียบด้วยสินะครับ โอ้ย เด็กแบบนี้จะมีความรักแบบคนทั่วไปได้ไหมนะ ฉันรู้สึกสิ้นหวัง เด็กคนนั้นน่ะคุมขาออนได้อยู่ ก็คงจะยังไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรอกมั้ง ถึงจะรู้สึกโล่งใจกับเรื่องนั้นก็เถอะ คาออนน่ะเป็นเด็กที่ฉลาดมาก เขาอาจจะปิดบังอะไรบางอย่างที่เป็นผลเสียต่อตัวเองอยู่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเด็กคนนั้นสนใจแค่หน้าตา แล้วก็ชาติตระกูลของคาออนแล้ว แล้วก็หลอกคาออนล่ะ บางที ตอนนี้สถานการณ์ของพวกเขาก็อาจจะเป็นเหมือน ระเบิดเวลาก็ได้ คาออนที่ตกหลุมรักเด็กคนนั้น ก็อาจจะทำอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ วางใจไม่ได้เลยฮะ <laughs> ฉันก็ไม่ได้อยาก จะเป็นแม่ที่ก้าวก่ายเรื่องความรักของลูกชายหรอกนะ แต่ฉันก็มีความรับผิดชอบมากพอ ที่เลี้ยงลูกโตมาแบบนี้ ฉันทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้จริงๆ ช่วยไม่ได้แฮะ ถ้าเกิดพังขึ้นมา อย่างน้อยที่สุด พวกเขาก็จะเจ็บกันทั้งคู่ ถ้านักเรียนที่ชื่อรีเอนเดินผิดทาง ตอนนั้นฉันก็ค่อยลงมือก็แล้วกัน อ๋อ รีเอน หวังว่าเธอจะเลือกทางถูกก่อนที่ฉันจะลงมือนะ ปาร์ตี้ฉลองที่คาออนหายดี ถึงจะบอกว่าหายดีแล้วก็เถอะนะ แต่ยาถอนพิษของริเอนได้ผลดีมากจนเขาหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะ มันสำคัญที่ความหมายไง ความหมายนะ ก็ตอนแรกเราตั้งใจจะออกมาปราบอสูรแล้วก็ปิกนิกกันนี่นะ แต่พอมันจบลงด้วยเหตุการณ์ที่วุ่นวายแบบนั้น ก็น่าเสียดายนิดหน่อยนะ เพราะงั้นเรามากินแซนด์วิชกันต่อ เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆกันเถอะ คุณก็มีส่วนร่วมกับพวกเราพอสมควร ก็เลยให้มากินด้วยกันอีกคนนะ ขอบคุณที่ชวนมานะครับ อืมงำงำงำขอแค่ฉันได้กินแซนด์วิชนี้ จะอะไรฉันก็โอเคทั้งนั้นล่ะ ต่อนะ ฉันก็อยากจะกินอีกสักรอบเหมือนกัน เพราะมันเป็นรสชาติที่ฉันไม่เคยกินมาก่อนเลยอะ หืม หรอครับ มันรสชาติธรรมดากว่าที่ผมคิดไว้ซะอีก บังอาจ บอกว่าแซนด์วิชของริเอนธรรมดาอย่างนั้นเหรอ ไม่มีใครสอนมารยาทเลยหรือไงได้ใช้คำที่เป็นกันเองไม่เป็นใช่ไหม เอานะ เอานะ มันก็เป็นรสชาติที่ครอบครัวทำกินเองกันที่บ้านนั่นแหละ เออ รสชาติที่ครอบครัวทำกันกินเอง รสชาติที่สำคัญแบบนั้น แต่ผมกลับ ก็ไม่ต้องกินแล้ว
นายหมดสิทธิ์
นายหมดสิทธิ์ เดี๋ยว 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 ก็ฉันบอกว่าไม่เป็นไรไง หลังจากนั้นสองคนนั้นก็ตำหนิคุณยกใหญ่เลย ฉันไม่แน่ใจเลยว่ามันเป็นปาร์ตี้ที่โอเคหรือเปล่า
ริเอน กำลังคิดอะไรอยู่เหรอ
เอ้ยโทษที นายกำลังคุยกับฉันเรื่องการขายยาระงับเหงื่ออยู่ใช่ไหม
อย่าเสียงดังสิ ไม่งั้นฉันจะเรียกเธอมาคุยตรงนี้ทำไมล่ะ
Reaction นายโอเวอร์กันไปไหมเนี่ย
ไม่โอเวอร์เลย ริเอน เธอน่าจะยังไม่เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้นะ มันไม่ได้อยู่ในระดับที่สุดยอด แต่มันคือ โคตรสุดยอดเลยต่างหากล่ะ อุปสงค์ของลูกค้าสูงกว่าที่พวกเราหวังไว้มากเลย พวกเขายอมจ่ายเงินเพิ่มหลายเท่าตัว เพื่อที่จะได้มันมาเลยล่ะ ถ้ามีคนรู้ว่าเธอเป็นคนทำยานี้ คนทั้งโรงเรียนก็จะได้พุ่งเป้ามาที่เธอแน่ๆ
เอองั้นหรอ ถ้างั้นฉันก็ควรเพิ่มสต็อกดีไหมนะ ถ้าให้ทำเพิ่มฉันก็ไหวอยู่นะ
ไม่ต้องหรอก ยังไงปริมาณก็ถูกจำกัดเอาไว้อยู่แล้ว ถ้าทำเพิ่มไปก็ไม่ได้จะช่วยอะไรหรอก
ฉันก็พูดไปงั้นแหละ นายรู้ดีกว่าฉันนี่นะ งั้นก็ฝากจัดการให้ทีนะ
นี่เธอดูไม่ได้เดือดร้อนใจอะไรเลยนะเนี่ย เธอไม่รู้สึกกังวลใจบ้างหรอ ว่าถ้าเราขายดีขนาดนี้ หน่วยการค้าจะไม่ทำให้ดีกว่าเราหรอ
งั้นหรอ ฉันไม่ได้นึกถึงขั้นนั้นเลย แต่นายก็บอกมูลค่าของสินค้ากับฉันแบบไม่กักเลยสักนิดไม่ใช่หรอ ในเมื่อนายเชื่อใจฉัน ฉันก็ต้องเชื่อใจนายนะสิ นอกจากนายแล้วก็ไม่มีกลุ่มการค้าที่ไหนมาขอหรอก ดูท่าทางจะไม่ได้ยินประโยคนี้นะ ขอเรียกเพื่อนของฉันมาได้ไหม
อืม ฉันคุยจบแล้วล่ะ
มานี่มา
เอ้ยเรียน นั่นมันสัตว์อสูรไม่ใช่หรอกหรอ
<laughs> อืม ใช่
ฉันก็รู้นะว่าเธอไม่เหมือนใครนะ แต่เธอเลี้ยงสัตว์อสูรด้วยอย่างนั้นหรอ
เออ มันเป็นสัตว์อสูรก็จริง แต่มันไม่ทำร้ายใครหรอกนะ จะบอกว่ามันเป็นหมามีปีกเฉยๆก็ได้มั้ง ฉันให้ของกินไปแค่ครั้งเดียวเอง หลังจากนั้นมันก็ตามฉันมาต้อยต้อยๆเลยอะดูเหมือนจะฟังภาษาคนรู้เรื่องด้วยนะ ถ้าเป็นสัตว์อสูรจริงๆ ก็ไม่น่าจะออกมาจากนอกเขตได้หรอกนะ แต่นี่มันน่าจะไม่ใช่อ่ะ เราลองหาตัวตนที่แท้จริงของมันดูไหมล่ะ
เอ้ยสุดท้ายเธอก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยนี่นะ
แต่จะว่าไป รู้สึกว่าจะตัวใหญ่ขึ้นนะ อ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
เป็นสัตว์ที่ไว้ใจไม่ได้จริงๆนั่นแหละ ฮะ เจ้านี่มัน เลือกปฏิบัติกับคนด้วยอย่างนั้นเหรอ
เจ้าหมานก แกทำแบบนั้นไม่ได้นะ ถึงฮานจะไม่ทำอะไรแก เพราะอ่อนแอก็เถอะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะจัดการแกแน่ๆ
เออ ขอบใจนะ ว่าแต่เจ้านั่นชื่อหมานกอย่างนั้นเหรอ
อืม มันผุดขึ้นมาในหัวเองนะ
นี่เธอไม่เคยตั้งชื่อให้สัตว์เลยใช่ไหมเนี่ย
จะบอกว่าฉันไม่มีเซนส์ในการตั้งชื่อเลยงั้นสิ
ถ้าจะให้พูดตรงๆก็ใช่นั่นแหละ
ฉันก็เรียกตามลักษณะที่เห็นนั่นแหละ ยังไงฉันก็เป็นคนที่ต้องดูแลเจ้านี้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ถ้างั้น ฉันก็ควรตั้งชื่อดีๆให้แกสินะ อืม ดอบบี้
ดอบบี้มันแปลว่าอะไรเหรอ
ฉันแค่มองท้องฟ้าโล่งๆแล้วชื่อนี้มันก็ผุดขึ้นมาเฉยเลย
ฟังดูไม่เลวนะ แต่ก็ดีกว่าหมานกนั่นแหละ
ใช่ไหมล่ะ ดีล่ะ งั้นจากนี้ไป ชื่อของแกก็คือ ดอบบี้นะ ที่ไหนสักแห่งในอะคาเดมี่
มาตรงเวลาเชียวนะ
เอ๊ะไหนของล่ะ
ว้าว ส่งเงินมาก่อนสิ <laughs> ดี จำนวนเงินถูกต้อง ถึงจะเยอะเกินกว่าราคาจริงอยู่บ้างก็เถอะ ดูท่าทางจะรีบใช้ใช่ไหมนะ
รีบเอาของมาให้ฉันได้แล้วนะ
<laughs> ก็ได้ก็ได้ เอาอยู่นี่ไง
เอามา ในที่สุด ในที่สุดมันก็ มาอยู่ในมือฉันแล้ว ในขณะเดียวกัน ความต้องการยาระงับเหงื่อที่กลืนกินทั่วอะคาเดมี่ก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ